สวัสดีครับผมเอกชุมพรนะครับฝากมวยรักมวยชอบหน่อยครับวันนี้เป็นหน้าที่การจัดของเพชรยินดีนะครับที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับ มวยมันสนั่นเมืองแหละครับอังคารที่ 30นะครับอังคารที่ 30 สิงหาคม คู่แรก ผมเอาเฉพาะที่ผมชอบดีกว่านะครับ คู่ที่2เนี่ยชามะนาวกับใกล้ รุ่งเล็ก คู่นี้ภาค3ละ2ภาคก่อนหน้านี้แหมคนที่แพ้มาอย่างใกล้รุ่งเล็กเชื่อว่าค้างคาใจต้องมีภาคที่3เกิดขึ้นเที่ยวนี้ขอให้เหมือนเดิมครับยังชอบชามะนาวครับดูว่า ชนะแต่ว่า หืดจับเหมือนเดิมนะครับชนะแต่ว่าหืดจับเหมือนเดิมหืดขึ้นคอเหมือนเดิมผมออกไปที่ชามะนาวครับ คู่ที่3ขุนศึกกับ พยัคฆ์พันล้าน หรือว่าคิวทอง คิวทองเนี่ยมาเข้าเวรแทนนะครับ คิวทองมาเข้าเวรแทนเจ้าพุทโธ นะครับ ผมชอบนะโดยส่วนตัวชอบคิวทองแล้วนะครับจังหวะฝีมือดีอาวุธคมเลยหลายคนได้ติดตามผลงาน ที่แกชกบ่อยๆเนี่ยนะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือที่ อ้อมน้อย นะครับที่อ้อมน้อย ส่วนขุนศึกเนี่ยแน่นอนว่าชื่อกระดูกมวยเบอร์มวยเนี่ยมาก่อนแน่นอนนะครับ เป็นมวยในรายการแล้วก็ซ้อมอยู่เพชรยินดี แหมมันมีแผลตรงที่มาแทนนี่แหละนะครับแต่ว่าเชื่อว่ามีการเตรียมตัวการฟิตซ้อมมา เรทความเป็นต่อที่ขุนศึกนะครับความเป็นต่อที่ขุนศึก แต่ส่วนตัวอยากออกรองไปก่อนครับหน้าเข้ารองไปก่อนที่พยัคฆ์พันล้านหรือว่าคิวทองจังหวะโยกแข้งต่อแข้งเตะเนี่ยผมยังดูว่าคิวทองรวดเร็วกว่า และก็คมกว่านะครับคู่นี้เข้ารองไปก่อนครับแล้วไปปลายค่อยออกไปที่ขุนศึกขุนศึกไฟล่าสุดก็โชว์ไว้สวยนะครับเอาชนะเพชรประมวลหจก.กุ๊บกุ๊บสุทธิครับ ส่วนคิวทองเอง2ฟอร์มหลังก็แพ้มารวดเลยแพ้ขุนศึกน้อยแล้วก็มาแพ้ขุนศึกเล็กที่ดอนเมืองนะครับ ส่วนคู่ที่4คู่เอกของรายการก้าวมงคลกับดอนคิง ก้าวมงคลก็หายจากมวยไทย5ยกไปโอ้โห ชกครั้งสุดท้ายไว้ก็แพ้โล่เงินนะครับ27 มกราคม 65แล้วก็ไปรับใช้ชาตินะครับไปต่อยในสังกัดทีมชาติไทย เจอกับดอนคิงเกียรติหน้าดีดอนคิงล่าสุดชนะเฉียบขาดปอพงสว่างเอาไว้นะครับ คู่ที่ผมชอบฝีมือก้าวมงคลนะครับดูฝีมือดีกว่าดูจัดกว่าถ้าจะแพ้ก้าวจะแพ้ทรงแบบที่เตะเข้าสีข้างแบบโล่เงินซ้ายเตะอย่างเงี้ยผมเชื่อว่ายังไงก้าวมงคลก็ออกนำไปก่อน นะครับแล้วอาจจะหาย แม้ว่าจะหายจากมวยไทย5ยกไปนานแต่เขาก็ยังได้ชกในนามทีมชาติไทยร่างกายยังมีความต่อเนื่องอยู่ นะครับคู่นี้ผมออกฝีมือของก้าวมงคลครับถ้าจะแพ้ ไปปลายครับ คู่ที่7ผมข้ามไปคู่7เลยนะครับเอาเฉพาะที่ชอบนะคู่ขุนนี่เดี๋ยวต้องดูแล้วเล่นเอานะครับอยากเข้ากลุ่มก็ add ไลน์ไปนะครับใส่ at ข้างหน้า แล้วก็ตามด้วย Tiger ตอง9 TIGER 999 อย่าลืมใส่ at ข้างหน้านะครับคู่ที่7น้ำตาเดือดเกียรติฉัตรชัยครับ 115.3 ลด 0.3 ต่อปอนด์หนึ่ง ให้กับศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยหรือจิตอาสาบางแก้ว 116.2 ลด 0.2 นะครับมวยอยู่กับพี่ขาวจิตอาสาบางแก้วนะครับแล้วช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยมาทำน้ำหนักที่ส.บุญมีฤทธิ์ ก็มีพี่เดชพี่ดอนคอยดูแลอยู่นะครับแล้วก็มีพี่กี้ดากี้โกมลการไฟฟ้า นะครับให้การดูแลอยู่ ศิลธรรมช่วงก่อนหน้านี้เคยชนะกันแบบติด 13 ไฟต์ นะครับแล้วก็หลังจากนั้นมาสะดุดครับสะดุดแพ้กับตันทีมครั้งแพ้ไฟต์แรกนี่กัปตันทีมมาแทนด้วยแล้วก็มองว่าวันนั้นเนี่ยกัปตันทีมเล็กกว่าเสียเปรียบเวทด้วยเสียเปรียบการเตรียมตัวด้วยแต่ชนะแบบหักปากกาเซียนครับหลังจากนั้นฟอร์มก็เริ่มแกว่งนะครับก็มาแพ้กัปตันทีมอีกไฟต์หนึ่งแล้วก็มาตั้งลำได้ในไฟต์สุดท้ายที่ชนะเพชรเอเชียชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ป ความเป็นมวยผมว่าอยู่ที่คือชั่วโมงเนี้ย น้ำตาเดือดเนี่ยดูว่ายิ่งชกยิ่งมั่นใจยิ่งชกร่างกายยิ่งดีนะครับส่วนศิลธรรมเนี่ย เริ่มดาวน์ลงมาหน่อย กำลังตั้งลำขึ้นไปใหม่อีกรอบหนึ่ง ความเป็นมวยต่อความเป็นมวยผมก็ดูว่าน้ำตาเดือดดีกว่านะครับแต่เบียดไปแล้วยืดเยื้อไปแล้วเนี่ยหัวจิตหัวใจ ผมมองว่าอยู่ที่ศีลธรรม นะครับผมมองว่าอยู่ที่ศีลธรรมต้นน้ำตาเดือดไม่มีเป็นรองครับแต่ว่าดูว่าคู่นี้เรทค่อนข้างที่จะแพงเลย นะครับอ่ะ ชอบน้ำตาเดือดครับ แต่ว่าอย่าลืมโต๊ะแต่งตัวบ้างนะครับหัวจิตหัวใจปลายๆของศีลธรรมเนี่ยแซงได้แล้วอยู่ในทีมงานคนเล่นด้วยนะครับอยู่ในทีมงานของส.บุญมีฤทธิ์เนี่ย คนเล่นด้วยสาดเงินสู้แน่นะครับ พลิกได้ครับพลิกได้แต่ยังไงต้นน้ำตาเดือดไปก่อนแน่ หรือว่าถ้าใครชอบน้ำตาเดือดเข้าราคาที่สวยๆกว่านี้นะครับ คู่เอกช่วงหลังคู่ที่8เพชรประมวล กับพยัคฆ์โด่งเกียรติฉัตรชัย คู่นี้เกมต้นเกมปลายครับ1 2 3ผมเชื่อว่าพยัคฆ์โด่งไม่มีเป็นรองนะครับถ้าเพชรประมวลจะชนะต้องชนะ 4-5 คู่นี้ผมออกมวยปลายครับ ออกที่เพชรประมวลครับรักแล้วรอหน่อยผมเชื่อว่ายืดเยื้อไปแล้วเนี่ย เพชรประมวลดีกว่านะครับคู่นี้ผมออกเพชรประมวลครับ อ่ะนี่คือมวยรักมวยชอบนะครับ ก็เอาเฉพาะคู่ที่ชอบแล้วกันครับไม่ได้ให้หมดทุกคู่นะครับผมทวนอีกครั้งที่ผมฝากไว้วันนี้นะครับฝากไว้ที่ชามะนาวครับ คือจับแน่ครับ แต่ดูว่าดีกว่าไปปลายนะครับ แล้วก็คู่ขุนศึกกับพยัคฆ์พันล้านเนี่ย ชอบขุนศึกไปปลายแต่ต้นๆยังไงก็ดูว่า จังหวะเป็นรองเจ้าคิวทองหรือพยัคฆ์พันล้านนะครับแล้วก็9มงคลผมชอบครับชอบ9มงคล เชื่อว่าไปปลายน่าจะต้านอยู่ด้วยนะครับแล้วก็คู่รองช่วงหลังเนี่ยชอบไปที่น้ำตาเดือดครับแต่ไปปลายระวังเรื่องของหัวจิตหัวใจพอยืดเยื้อไปแล้วเนี่ยศีลธรรมแกก็หัวจิตหัวใจไม่ธรรมดา แล้วก็คู่เอกช่วงหลังครับออกไปที่เพชรประมวลครับชนะก็กินอัน4อัน5เลยครับอ่ะนี่คือทั้งหมดนะครับฝากไว้หน่อยนะครับใครอยากลุ้นมวยกับผมแอดไลน์ไปเลยครับใส่แอดข้างหน้าตามด้วยไทเกอร์ตอง9นะครับ @tiger999 โชคดีมีชัยทุกท่านนะครับร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองขอบคุณและสวัสดีครับ